สามนาทีบนเวทีเนี่ยเราต้องควบคุมสมาธิของเราให้ให้ได้มากที่สุด จังหวะมันมันสำคัญมากครับ เพราะว่าถ้าเราจังหวะมวยดี เราก็มีโอกาสที่จะชนะ มีโอกาสที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมาต่อยในจังหวะของเรา คือแรกๆเนี่ยซ้อมเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะต่อยมวย แต่ทีนี้อย่างว่าพอเราซ้อมไปเรื่อยเราก็เริ่มเป็นมวยเริ่มรู้ว่าการต่อยการเตะเป็นยังไงน้าก็เลยพาไปประกบคู่มวยไปเปรียบมวยครับถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกเปรียบมวย ก็แพ้ลงมาแล้วพอมวยต่อยทุกคู่เสร็จเนี่ยเขาก็จะประกาศเรียกชื่อว่าให้มารับค่าตัวนะอะไรเงี้ยเขาก็ให้ห้าสิบบาท มันเป็นเงิน เขาเรียกอะไรเงินก้อนแรกที่เราหามาได้ ผมก็มีความคิดว่าเออถ้าเราสมมติ เราต่อยต่อแล้วเราเก่ง เราชนะ เราน่าจะได้เงินมากกว่านี้ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยเริ่มเอาจริงเอาจังในเรื่องของชกมวย นักมวยไทยส่วนมากเรามาจากมวยไทยอาชีพ เราไม่ได้ฝึก ทักษะมวยสมัครเล่นมาตั้งแต่เด็กๆบางทีเราต่อยเนี่ยถ้าเราไม่ก้าวเท้ามันก็จะต่อยไม่ถึงคู่ต่อสู้ ต้องมาหัดสเต็ปเท้าหัดออกหมัดก้าวแบบนี้ต้องถึงจะต่อยหมัดนี้ได้อะไรเงี้ยจังหวะนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเสียเปรียบเราต้องเปลี่ยนจังหวะการต่อยใหม่ครับต่อยให้เข้าเป้าต่อยให้โดนแล้วป้องกันตัวเองให้ได้หลบหลีกให้ได้อย่าให้เขาต่อยเราโดน สามนาทีบนเวทีเนี่ยเราต้องควบคุมสมาธิของเราให้ให้ได้มากที่สุดในแต่ละยกยกนั้นเนี่ยใครทำได้ดีกว่าใครดูดีกว่าก็จะได้สิบคะแนนมวยสากลเป็น เป็นการช่วงชิงจังหวะการชกให้ทำให้เราได้เปรียบมากที่สุดบางทีเราโดนต่อยเนี่ยเราเสียเสียสมาธิต้องรีบเอาคืนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเสียสมาธิมากขึ้นค่อยๆเปลี่ยนตอนระหว่างชกหรือไม่ก็ตอนพักยกแต่ถ้าตอนระหว่างชกเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแก้ไขสถานการณ์ได้เลยเนี่ยเราก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ก็คือเราก็จะต้องฝึกซ้อมพยายามเดินเข้าทำบ้าง ไม่ใช่ว่าเราจะหนีเหมือนเมื่อก่อนอย่างเดียวไม่ได้ พอได้คะแนนรู้ว่าทำได้ดีโอเคเราก็ออกมาป้องกันตัว ออกมาต่อยในจังหวะที่เราถนัดบ้างประมาณนั้นครับจังหวะมันมันสำคัญมากครับถ้าเราจังหวะมวยดี เราก็มีโอกาสที่จะชนะมีโอกาสที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมาต่อยในจังหวะของเรา เวลาเราซ้อมอ่ะเรามันต้องมันต้องจริงจังมันต้อง แบบเต็มที่อะไรเงี้ยก็เปิดเพลงฟังไปด้วยบางคนเขาก็เวลาเขาซ้อมเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดเพลงเปิดอะไรให้มีจังหวะเท้าอะไรให้มันเป็นไปตามเสียงดนตรีแล้วเขาก็จะไปจินตนาการเวลาเขาขึ้นชกจังหวะเพลงเร็วเราก็เต้นเร็วเป็นสไตล์บ็อกเซอร์แต่ถ้า เป็นมวยเพลงช้าให้กำลังใจหรือเป็นเพลงช้าที่มันมันดุดันมาอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับการเราเรายืนชกวงในกับคู่ต่อสู้ที่เขาเป็นมวยไฟเตอร์คือเราเราหนีไม่พ้นแล้วอะเราก็ต้องยืนต่อยกับเขาอย่างเงี้ยเวลาผมต่อยนะผมจะจะมีสมาธิกับการชกมากจะไม่มีแบบเออเสียงเพลงอะไรเข้ามาประมาณนั้นไม่มีครับแต่ว่าจะ แค่ก่อนเราขึ้นชกเราก็ฟังเพลงให้มันผ่อนคลายแค่นั้นผมชอบพี่เสกครับผมก็แล้วก็ชอบเพลงฟังไอ้เนี่ยผู้ชนะของเขาอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะคือเราไม่ต้องมาสนใจใครเราเราทำของเราเรามีความมุ่งมั่นความแน่วแน่ของเราเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ชนะ อย่างที่เขาบอกครับเวลาแข่งกีฬาแล้ว เราได้เหรียญทองธงชาติไทยขึ้นเราร้องเพลงอ่ะมันมันเพราะจริงนะ <laughs> ยืนแบบมองธงชาติเราขึ้นแล้วเราก็เออไว้กูทำได้วันนี้อะไรครอบครัวเราก็มีความสุขคนไทยก็มีความสุขทุกคนที่เขาเชียร์เราเขาดูเราเขาก็มาชื่นชมมามาให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยผมภูมิใจแล้วก็แบบ เออเราคิดไม่ผิดที่เราเลือกชกมวยครับ โอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับแรงผลักดันก็มาจากครอบครัวแล้วก็ ประเทศชาติครับผมจะคิดเสมอนะพี่ว่าก่อนเราเลิกเนี่ยอยากจะมี มีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ไทยว่า คนนี้นะเคยได้เหรียญโอลิมปิกอะไรเงี้ยผมอยากจะทำตรงนั้นให้มันประสบความสำเร็จเราก็พยายาม มุ่งมั่นพยายาม ทำทุกวันให้มันดีที่สุด ผมคิดว่าผมมาใช้ชีวิตกับมวยมากเกินไปจนผมไม่ได้กลับไปดูแลครอบครัวเลย อยู่ที่เนี่ยทั้งปีปีใหม่สงกรานต์ก็ไม่ได้กลับหรือกลับบ้านก็ต้องรีบกลับมาซ้อมกระทั่งลูกสาวผมอะเขาพูดกับผมว่ามีกิจกรรมที่โรงเรียนเข็มไม่เคยเห็นพ่อมาเลยครับ มันเสียสละเวลาทั้งเวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวทุกอย่างครับพี่เราต้อง เต็มเต็มที่กับตรงนี้ในเมื่อเรายังอยู่ตรงนี้ครับ